jk สวัสดีค่ะ รถยนต์มือสองนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะคะได้ไปแต่รถนะคะ เพราะป้ายนี้เขาจะเปลี่ยนออกค่ะ เขาไม่ได้ให้ป้ายด้วยนะคะ Honda City ZX นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี DSI เกียร์ Auto ค่ะ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สค่ะ ภายในสะอาดไม่เคยอุบัติเหตุ หน้าหลังเดิมๆ น็อตไม่ขยับ เลี้ยวซ้ายสุด ขวาสุด ไม่มีดังค่ะ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เครื่องเกียร์ดี ขับทางไกลได้สบาย เกียร์เข้านิ่ม ไม่มีกระตุก ท่านใดมองหาไปใช้อยู่ไม่ผิดหวังนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังฟรีเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ด้วยค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษี หกแปด นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ สนใจเน้นโทรและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกของตัวท่าน ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ